ดูสภาพลูกแม่โอ๋ โดยจิ๋วแกล้งดูเนี่ย เสื้อเสื้อหลุดลุงลัง โอ้โห อ่ะนอนรอก่อนแม่เก็บที่นอนก่อน ไหนดูซิสภาพอ่ะไหนเนี่ย ดูซิเนี่ยอีจิ๋วมัน แกล้งเอาเมื่อเช้าเนี้ย หลุดลุ่ย เสื้อผ้า โอ้โห ใส่ให้เรียบร้อยแล้วไม่หลุดลุ่ยแล้ว อ่ะไปหยิบพี่เป็ดเหลืองในตะกร้าให้แม่ เร็ว เร็วพี่เป็ดเหลืองในตะกร้าหยิบมา เปิดแล้วก็ปลุกอ่ะห่วย เนี่ยไปเลยเร็วอ่ะพี่เป็ดเหลืองตะกร้ามา พี่เป็ดเหลืองนะ yes เออแค่นี้แหละเช้าเช้าบริหารสมองอ่ะสวัสดีค่ะ เก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่จะให้ลงไปไว้ข้างล่างมันเป็นเศษละไปใส่ข้าวกิน นี่ อ่ะ ติดคอไหมคะขอโทษนะคะมีเสียงซึดๆเออ ไป อ่ะติดคอหรือเปล่าติดคอหรือติดใจ เออแผลบๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอล้วงดูก่อนนะ นะเดี๋ยวขอล้วงคอดูหน่อยนะเหมือนจะติดคออ่ะ โอเค รอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปกินข้าวนะคะ นะคะ นะคะเข้าใจไหมยิ้มหน่อยสิขนมก็ให้แล้วอะไรก็ให้แล้วไม่ยิ้ม เออจริงๆเลยไอ้ลูกหมา เดี๋ยวเออแค่คิดตาก่อน อ่ะง่วง <laughs> ง่วงไปนอนไป กันเล่นนะพี่เพลิร์นเขานอนแล้วนะ แน่แน่แน่ ไม่ชวนกันเล่นพาเพลินน่ะมันลื่นพื้นทั้งห้องเนี้ย พอดีแม่โอล้างแอร์ข้างบนไงก็เลยลงมาอยู่ห้องปู่กัน เออ กระวนกระวายเมื่อกี้แม่แม่ คือต้องล่ามหรรษาเพราะมันชวนเล่นพอห้าล่ามหรรษาปุ๊บทุกคนก็ต่างกันเนาะอ้าวอะไร ไปนอนกันดีๆไปนอนกันดีๆ โอ้ ไปนอนเลย เออ ดูดูยังยัง เนี่ยพอปล่อยไอ้จิ๋วพาเพลินก็ลุกขึ้นมาเลย ไม่ต้องออกไปลูกแม่รอป้าซื้อข้าวป้าซื้อถึงไหนก็ไม่รู้ค่ะหิวข้าว เออเออไปไป <sighs> ยกปากใส่อีก ดูสิเนี่ย อะไรเนี่ย กินน้ำขึ้นมาแล้วก็ไปขุดที่นอน เออ เออ อ่ะ เอามั่ง เอามั่ง อ่า ไม่ยืนแถวนี้ไม่ได้เลยเว้ย ยืนที่คลังไม่ได้เลย ไม่ต้องเลย อันนี้ที่แม่แล้ว หรรษาก็นอนไปเลยบนที่นอนกับป๊า แย่งแม่ก็ดีนัก เออ ไปเลย เอามาทำไม มันขึ้นมาบนนี้เลย ดูมัน ที่หน้าตู้เจ้าหายไปแล้ว ไม่มีแล้ว เออ สวบพี่เพลิน สวบพี่เพลิน เดี๋ยวแม่จะเอาถุงไปเก็บแม่ทับไว้ก่อนถุงผ้ามันหนัก ไอ้ตรงเนี้ยมัน มันติดกาวไม่อยู่ไงคะทุกคนแผ่นกันลื่นอ่ะ แม่โอ๋ก็เลยเอาทับไปก่อน ไม่ให้มันกระดกแล้วไอ้จิ๋วกลัว ไอ้จิ๋วกลัว จิ๋วกลัวถุงผ้า แม่ไปกินข้าวก่อนปาเรียกแล้ว เข้าใจปะ นะ เล่นกันดีๆนะ เล่นกันอย่าให้บ้านพังนะ นะ เข้าใจปะ เล่นอย่าให้ห้องพัง เออ อันนี้เราก็คือ ปูพื้นกันลื่นให้เด็กๆแล้วค่ะ เซฟขาหารสาพาเพลินเนาะ แต่ทีเนี้ยตรงนั้นน่ะ มันปูไม่ได้ <laughs> มันหมดด้วย แล้วมันก็เลยแม่โอ๋ก็เลยเอาแผ่นจิ๊กซอว์ไปปูใช่ป่ะ แต่ตรงนั้นน่ะหน้าที่นอนประตูอ่ะ มันปูไม่ได้ค่ะ ถ้าปูแล้วประตูมันเปิดไม่ได้ ก็เลยได้แค่นี้ แล้วก็โซนนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรช่างมันค่ะ ก็ห้องก็ปะปะผุผุไปหน่อยนึง อ่ะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อย่าให้พังนะ เดี๋ยวเปิดนะ อย่าให้ห้องพังนะ เข้าใจ เออ เออ นั่น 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 เฮ้ย ดู ดู ดูมัน ดูมันดึงคอน้อง โอ้ย ตายแล้วทุกคน แม่โอขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนค่ะ ไม่ต้องข้าวเย็นนะ ข้าวค่ำแล้ว นั่น นั่น โอ้ย พอได้ยัง โอเค คัด ทุกคนดู พาเพลินมันนอนสะบัดหางแบบนี้ค่ะ คือหลับนั่นน่ะ แม่โอก็เลยเดาว่ามันน่าจะละเมอว่าได้เล่นกับใคร พาเพลิน ละเมอเหรอ ทำไมนอนตีหางอ่ะ ละเมอเหรอลูก ฮะ อะไรเนี่ย แม่ก็ว่าที่แรกเสียงอะไรวะตีพื้นแปะแปะแปะ เหรอหนูละเมอเหรอ หนูฝันว่าเล่นอะไรหรือฝันว่าใครมา ฝันว่าต้อนรับใครเหรอ <laughs> ไหนดูหน้าดิ เออ ทำไมงั้นน่ะ <laughs> หน้ายังงงงอยู่เลย อ่ะ อ่ะ ไปไปนอนนอนต่อนอนต่อไม่ว่าแล้วไม่ว่าละ <laughs> ขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปทำอะไร เห็นเลียหูป๊า
อืม
ฮะ เธอนอนตรงนี้ จะได้ไม่ต้องเบียดพี่เพลินเขาแล้วพี่เพลินนอนบนที่นอน
นี่แหละที่นอนป้า
เออ <laughs> ป๊าบอกที่นอนป๊า ฮะ ดูดิ แล้วที่นอนหนูตรงหน้าตู้ก็ไม่อยู่แล้วด้วย ไม่เหลือแล้วด้วย แล้วไอ้ถุงเนี้ย คืนเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะแม่เอาทับไอ้นี่ไว้ให้ไม่ให้มันกระดก เข้าใจป้า มันจะอยู่กับหนูก่อน หนูจะตกใจเห่ากลางคืนไม่ได้นะ รู้ไหมคะ ถุงผ้าแม่เนี่ย แม่ซื้อผ้าไว้เต็มเลย แต่ว่าไม่ได้ตัดสักที ดูดิหน้าดิ
โอ้เมื่อกี้มันเดินอยู่
เหรออ้อนป้าเหรอ โอ้ยขี้อ้อนอันนี้
เตาอะนะกี้เตา
ตัดภาพมาที่นอนกระดิกหางเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็ย้ายขึ้นมานอนบนนี้ต่อ แล้วก็หลับต่อ ป่ะ ไปเที่ยวกัน
มามาขึ้นมาขึ้นมาวันนี้มา
ป่ะ ลุก เร็วๆแม่จะไปแล้ว เก็บเสื้อผ้าเร็วไปเที่ยวกัน
ไปแล้วไอ้ไปแล้ว
<laughs> ป่ะ
ชอบตัดฉาก
เนี่ยชอบตัดหน้า ป่ะ ไปเที่ยวกันลุกพาเพลิน ลุกไปหาป๊าก่อนเร็ว
มาวันนี้มามานอนวันนี้เร็ว
ป่ะ เอาโอเค งั้นแม่ไม่นั่นละ นะ อ่ะ ไปนอนกับป๊าแม่เข้าห้องน้ำก่อน
มาขึ้นมา
อ่ะ ไปขึ้นไปนอนกับป๊าป่ะ เล่นตุ๊กตาหรือของอีก อย่าไปสะบัดโดนเสานะมึงทีเนี้ย <laughs> ฟาดนี่น็อกเอาท์เลยนะ โอเค โอ้ยหันมาอีกที หนูได้ที่นอนใหม่แล้วใช่ป่ะ หนูนอนตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ปีนขึ้นก็ไม่ต้องกลัวลื่นด้วยใช่ป่ะ โอ้โหนอนกับพี่แพนด้าด้วย โอ้โห แม่ก็ว่าจิ๋วหายไปไหนวะ <laughs> สบายตัวเลยเด ตรงเนี้ยหงายท้องได้ด้วยนะ ลองหมุนดูนะ ลองหมุนองศาดูนะ โอ้ยดู โอ้ยลูกสาว เฮ้ย ป๊าจะออกมาแล้วนะ ป๊าจะออกมาแล้วนะ เอาแล้วนะ ป๊าจะมาแล้วนะ เอ้า พงกหัวมาแล้วเหรอ ป๊าจะออกมาแล้วนะ ไม่กินขนมป๊าเหรอเฮ้ย ง่วงก็ง่วง <laughs> ดูหน้าดิ โอ๊ย ไม่ไหวเหรอ ง่วงเหรอ <laughs> เอ็นดู เอ็นดู หญิงจิ๋ว หญิงจิ๋วสีหันษา โอ้ย เอ็นดู <laughs> เอาป๊าออกมาแล้วนี่เขามานอนตรงนี้ เอาป๊าออกมาแล้วทำไงอะ อ่ะแล้วทีเนี้ยป๊าเสื้อต้องออกเอาเสื้อผ้าข้างนอกนะ พี่เพลินตื่นแล้วดูจิไปดูดิ บิดขี้เกียจก็บิดขี้เกียจแล้ว บิดขี้เกียจแล้วบิดขี้เกียจแล้ว ไหนดิป๊าไปเอาเสื้อก่อนลูก ดู <laughs> ดิดูดิ ยังไม่หยิบไงป๊ายังไม่หยิบไงยังไม่เปิดถุงไง ยังไม่เปิดถุงไม่ลุกเว้ย
กินหรอกมันไม่กิน
<laughs> สวัสดีค่ะ
เร็วมีค่าก่อน
เออ เออแม่ง่วงแล้ว เร็วพาเพลินบอกเร็ว เออให้น้องเอามานอนโอเค แยกย้าย บ๊ายบาย